ผู้ชม ชมสุดแม่นะครับใหญ่เกินครับผมนะ สุดยอดเลยครับ
อืม อันนี้จ้า ต้องรอจังหวะอย่างนี้กา
ลุยลุย
โชว์โชว์โชว์
มาอิ่มแล้วครับผม
โดนแล้วผม
นี่เลยครับผม สายสวยสวัสดีครับผม
ส วัสดีครับผมเจอกันแล้วครับผมกับช่องคนเหลืองเมืองเหนือครับผม วันนี้มาแนวอย่างจะหนึ่ง
วันนี้เรามาหาปลาปานครับหรือว่าปลาสลิดครับผม
โบแลกอย่างทุ่งเหมือนเดิม
บ่อล้างกลางทุ่งเหมือนเดิม
พอดีก็ก็กลัวว่ามีผลงานท่านผู้ชมดูครับผมก็ลองมาตกดูก่อนเนาะจาหนึ่งได้กี่ตัวแล้วลองมาแล้ว ครับผม
นี่ก็ได้ แต้มแล้วบอกแล้วครับ
สายอย่างใหญ่เลยครับผม
อันนี้ได้แต้มห้องแล้วครับ
โอเคครับผมเลยเริ่มตั้งกล้องครับกลัวมีผลงานท่านผู้ชมดูแล้วครับนอกก็เลย มาตามหาอาจารย์หนึ่งดูครับอาจารย์หนึ่งมาเปิดโมงแล้วก็ได้ได้ป่าไปครับผมโอเคครับติดตามรับชมนะครับเพราะว่า
เดี๋ยวเราจะลุยเลยครับ
จะลุยเลยครับพอดีมัดเบ็ดอย่างเรียบร้อยครับเบ็ดที่ใช้ก็เป็น สองจุดเจ็ด นะ บิว สองจุดเจ็ด ครับผมโอเคครับลุยต่อเลยครับผม ท่านผู้ชมไป <laughs> ลืมบอกท่านผู้ชมครับผมนี่ครับ สภาพหมายครับผมนะครับ เห็นบ่อล่างกลางทุ่งนะครับ คลิปที่แล้วมาเตือแล้วครับผมแต่ก็ได้แบบโปรเยอะนะครับวันนี้ก็ลองมาดู จานหนึ่งอวยลงไปแล้วครับผมจานหนึ่งอวยนี่ครับนี่ผมนั่งข้างจานหนึ่งครับผมลุยเลยครับ ลืมบอกไปแหมยังเหมือนเดิมครับผมเหยื่อที่ใจก็เป็นมันหมูนะครับมันหมูต้มครับผม ครับลุย ครับผมได้เห็นตัวแล้วครับ แต่ตีโทรมาครับเป็นเรื่อยปวดหัว เออลืมว่าได้กินแล้วนะ เออ
ท่านผู้ชมครับ ขาดครับผม
ขาดไปเลย มาแล้วครับผมมาแล้วครับผู้ชม มาแล้วครับเอาจนได้ครับผม เอาจนได้ครับอดทนเท่านั้น แพ้แพ้กับไม้ เอาจนได้ครับผม ครับผมโอเคเป็นออดจากกัน มีต่อครับ แต่นี่ก็ต้องเร่งเอาตอนที่มันกำลังเข้านะครับผม
ครับผม มัดอาวุธเสร็จแล้วครับลุยต่อ
ไปเลย โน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 
นี่ดู
โนโนจานหนึ่งโซ่
นี่ครับผม มาแล้วครับหลังจากมัดเบ็ดมาครับ
โอ
โอ้ย
้ย โดนว่ะ โอ้โหมันจะว่า โอ้ตะกี้เนี่ยหมดเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย น้อย
นี่ครับผมใสสวยเลย มันน้อยเราไม่เอาเห็นไหม
นักนับไปเลย หนึ่งโอ้ มันก่อยเราแบบแบบบุ้ขึ้นลงบุ้ลงลูก
นี่หนังบางกอกมัน
ให้ตื่นได้
จ่อยเห็นไหมก็เนี่ย
อ๋อถ้าเฮียเบียดมาตื่น เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็วครับผม เอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว ลากตั้งแกง โชว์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  ไหนอ่ะ
แม่มแล้วครับผม
แจนหนึ่งอ่ะหมอครับ
แม่มแล้วครับ
ไม่ถึงมันเว้ย
ชูไปข้างไหน
โชว์โชว์โชว์กล้องหน่อย
ใช้ได้ครับมันโอเคพอ
มาแล้วครับผลงานก็เริ่มขึ้นแล้วนะครับผม
เริ่มมีแต้มเยอะๆตัวมันโตครับผม
แม่แกแปลว่าแม่อะไรหรอ แค่อวดให้เพื่อนวะ
ก็มันลงไปพี่พอนะ
โอ้
แล้วมานี่ไปแล้วไปดึงเอาแล้วครับผม
มาแล้ว แต่หนึ่งดองคนเดียวครับ
ครับแขนหนึ่งดองกับหมอ
แม่แล้วครับผม
โอ้ย โอ้อันนี้เบียร์ของเพชรละวะ
เนี่ยมันไม่อยู่ ขยับขึ้นบนแล้ว
อ่อนอ่อนอ่อนไปแล้วอ่อนอ่อนโอ้
นี่แบบโดนได้คือแบบ
อะไรมันเหี้ยเนี่ยหนึ่งไปแล้วเอาแม่มเร็วเอาเร็ว
แต่ว่าไปตั้งชื่อเรื่อง
บอกแล้วครับผม
เรื่องปลาปานมาจ่อยจานแน่ๆ
เออ
เนี่ยครับผมแม่แล้ว
นะ
แม่แฮม
ครับ
จานดอกแล้ววะเนี่ยเดี๋ยวเลย
เร็ว แม่เนี่ยอยากมากระบะ
ติดแค่ตัวเนี่ย
ไปแล้ว ยาก ทำไมนี่ปะโถ มันถ้าขาบอยู่ปูนนี่ก็ได้ห้อยแล้ว โอ
กำลังคู่ต่อสู้เป็น
้ แต่พี่พอมันลงกันเขาแบบเจ็บแบบไปเลยเนี่ยพี่
อืม
โอ้โห
อื
น้อโอ
มนี่นี่
้ แน่นอนโซโล่นะโซโล่ให้หมดมีใครได้สักคำด้วยหรือเปล่าจะเด็ดเนี่ย ครับแน่นอนได้แปดเสด็จครับผม
เฮ้นี่เฮ้ยป่วยบ่
เก็บไปไปเกียร์ก่อน
เก็บไว้ผมก็ได้
ขี่ได้
ผมได้ข้าวกี ดึงไปหม้อดึงไปเร็วเอาเร็วเอาเร็วเอาเร็ว
เดี๋ยวคนเดียวมันเดียวนะ
ปล่อยมันไปครับปล่อยมันไป
แม่แล้วครับผม เอาแล้วครับ
ปล่อยมันไปครับ นี่นะครับมันได้เบรกครับผมเลย
นี่ครับ
โชว์ตลอดเลย
นี่ครับผม
โชว์ก่อนโชว์ก่อนนะฟังแมทอ่ะโชว์ก่อน
ตัวชูแล้วนี่
โชว์ทำกล้องค่ะ
นี่ครับนี่ครับ
ไอ้โจ๊กในโม่งมันเนี่ย
โชว์งงมันเลย มันบอกว่าโชว์ไปโชว์ไป
โจ๊กแปะในโม่ง
มันหมามูดอ่ะ
สลิดวิ่งมาทางเอ
อืม
มันยังมาด้ามยังมันบอก
กันเนาะ หืมหืม
อื ม
หืมหืม
ตัวกะหือ
อ๋อ แน่นอนโชว์หน่อยแน่นอน
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอโปรดก่อนนะ
โอ้
แล้วก็อืม
มีในคอแต่
อืมปล่อยมันอมลืนนะตกงอกอ่ะ
อืมน้อยนึง อยู่กับสู้ฝืนแงกกันวันนี้ผู้ชมครับผมนานๆได้เห็นแล้ว
ขอโหก็ดีนะ
มันไหวเว้ย โคตรร้อนเลยอ่ะ เนี่ย ปลาสลิดปลาสลิด โอ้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 
มาเนี่ยยื่นมาเข้าในยื่นเข้าในยื่นเข้าในเข้าใน เข้าในมาเลย
นี่เลยนี่เลย
แหวก
โอ้ย แสนหนึ่งโชว์แล้วครับผมโชว์โชว์โชว์
แม่มแล้วครับ
วิ่งหนีอ่ะนะ
อืม
นะ
เอามือกับเด็กเนี่ย
เออมาเนี่ย
บ่ เขาเกาลีดมานะ
อีใช่ไหม
ได้บาดแผลหนึ่งบาดแผลครับผม
สอง
โชว์หมดครับ อ๋อ
อืม
โชว์หน่อยโชว์โชว์กล้องหน่อยโอเคครับผม ผลงานจานหนึ่งครับ
เออมา
วันนี้เป็นผู้รับเหมาครับผมเหมาคนเดียวหมดครับผม ของผมเนี่ย
ได้ละโหนะ โหนะ
มันไฟพวกนั้นออกไปทางเหนือพวกนั้น แล้วก็โลกกระตูกตึกได้ เนาะ ด้านหอนี่ตกเลยเนาะนี่เนาะ
มันปุ๊บมันหัวตุ๊บเลยแหละ
หล่อใส่แต่
อืม
น่าจะหอนะมันกินง่ายครับ
เนี่ยมันทำมันระยะเบ็ดมันสายมันยาวมาคุยเนี่ย จับสุดสายมันพอดีมันตุ๊บ
มันโอ้แม่กลมนี้วะ เออ ครับผมผู้ชมฝนกำลังมาครับผมเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเบ็ดก่อนนะครับ ฝนกำลังมาเลยครับ ไปครับผม ครับผม หลังจาก ไอ้ฝนตกนะครับเนาะตอนที่เก็บของตะกี้ครับผมเดี๋ยวนี้ก็ ฝนหยุดแล้วครับแต่ลองไปตกดูแล้วมันใหญ่เมื่อกี้นอกจากหนึ่งเนาะ
มันป่ามันแบบขึ้นหัวแล้วครับผม
บักขึ้นหัวแล้วโอ้เสียดายครับผม
ป่ากำลังเข้าเลยครับแล้ว
แต่กำลังเข้า
ฝนมาครับผม
ได้ประมาณชั่วโมงเนาะจมไปประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ประมาณชั่วโมงชั่วโมงปลายหน่อยนะครับ
ถ้าฝนมาตกตะกี้ น่าจะได้แต้มเยอะกว่านี้ครับผมอ่าพอดีผมเขาก็จะเริ่มจะเก็บของกลับแล้วครับเพราะว่าแปะมันมากินแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะแม่สรุปผลงานให้ท่านผู้ชมดูครับผมเพราะว่าตกไปหนึ่งชั่วโมงครับลองดูผลงานของเราว่าจะได้ ผลงานเยอะน้อยขนาดไหนครับผมโอเคครับประมาณนี้ครับผู้ชม
ก็ไซส์ได้อยู่ครับผม
<laughs> ไซส์ก็โอเคเนาะอาจารย์หนึ่งเนาะเนี่ยครับผม
ไซส์ก็พอสวยอยู่ครับ
โดยรวมครับผมโอ้ ก็ถือว่าใจได้ประมาณ แซวกว่าตัวเนาะยี่สิบกว่าตัวเนาะสามสิบตัวน่าจะได้อยู่เนาะประมาณ
ประมาณซาวครับ
ครับประมาณแซว ยี่สิบกว่าเนาะครับเนาะประมาณแซวหรือว่ายี่สิบกว่า <laughs> โอเคครับผม ยังได้ก็ฝากอย่างพ่ออาจารย์หนึ่งเหมือนเดิมก็
สำหรับคลิปนี้ขอฝากกดไลค์กดแชร์กับช่องกดเหลืองเมืองเหนือตัวนะครับผม
ครับผม
เพราะว่าวันนี้เวลามีน้อยครับแต่รักนี่
มันก็ใจน้อยแหละฝนมันตก <laughs> ถ้าฝนมันตกก็น่าจะ
มันมันมันฝนมันโตครับ
ได้ไทยท่านผู้ชมดูเยอะกว่านี้เนาะครับเนาะ โอเคฝากกดไลค์กดแชร์เนาะกดติดตามครับผมกับ
ครับผมก็ติดตามตัวครับผม
ช่องกดเหลืองเมืองเหนือเฮาครับผมช่องน้อยๆนะครับเนาะช่องกำลังกำลังทำครับผม โอเคอย่างได้ผมจานหนึ่งครับผม แน่นอนมาแค่ออกกล้องมาครับไหนอ่ะ
ครับ
<laughs> โอเคแน่นอนว่าดีแล้วครับผมพี่แน่นอนนะจานหนึ่งครับผมต้องขอลาไปก่อนขอบคุณสำหรับการรับชมของกู้คนนะครับ วันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีคร
ครับผั
บผม
ม